สวัสดีครับพบกับรายการ
สวัสดีครับ เข้าข้อครับผม
สวยงามฮะวันนี้เช่นเคย
ครับ
วันนี้เราก็อยู่กับ Puma Future Z
อ่าฮะ
หรือ C แล้วแต่จะเรียกนะฮะ หนึ่งจุดหนึ่ง
ครับ ครับผม
อ่าแต่ก่อนจะไปดูก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ
ครับ
พยายามหามาให้ดูแหละ แต่ละคู่ที่คุณผู้ชมพิมพ์เข้ามาแหละนะฮะ
อ่า ครับผม
โอเค เริ่มกันเลยไม่เสียเวลานะฮะ
ครับ
รุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่าออกมาสักพักแล้วล่ะ สีเนี้ย
อ่าฮะใช่
สีสีนี้น่าจะเป็นสีแรกๆเลยที่เปิดตัวรุ่น Future
อ่าของรุ่นนี้นะครับผม
ใช่ นี่มานะฮะ เป็นคนสวมใส่เป็นพรีเซนเตอร์
อือฮึ อือฮึ
นะครับ
ครับ
รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น Future ซึ่งเปลี่ยนโฉมจาก Future เก่า
ใช่ รุ่นก่อนก็จะเป็น
อืม
ห้าจุดหนึ่ง หกจุดหนึ่ง อะไรอย่างงี้นะ
ใช่ พอมาเป็นตัวนี้จากเดิม Future เก่าอ่ะมันจะเป็นผ้า Evoknit
อือฮึ
เกือบทั้งตัว ทั้งตัวมั้ง
ครับ
อืม อ่า
อือฮึ
เริ่มกันเลยนะฮะ
ครับผม
upper ก่อนดีกว่า
อ่าฮะ
เสือพูม่า
อ่า เสือพูม่า
อืม จริงๆคือเสือ
ไม่ใช่แมวนะฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ถ่านแมวตาแมวนะฮะ
นี่คือเสือพูม่านะฮะ
อ่าครับผม
อ่า
ไอ้ตรง upper อะมันก็คล้ายๆผ้าถักนะ
อืม
แต่มันมีเหมือนมีอะไรนะ
ครับ
พลาสติก
อืม
เป็น เป็นหนังสังเคราะห์อะ
อ่า
รองอยู่ด้านล่างแล้วมันก็แนบไปกับตัวหนังสังเคราะห์เลย
ครับ อืม
มันเลยทำให้เหมือนแบบมันไม่ได้ยืดเท่าไหร่ ไม่ได้ยืดอ่ะ
ใช่ใช่ เพราะถ้ามันยืดหมดนะผมว่ามัน มันจะอมน้ำหรือเปล่า
อ่า
ก็มีส่วนไหม
น่าจะใช่มีส่วน
อ่า อันนี้ก็เลยเป็นเหมือนวัสดุสังเคราะห์
ครับ ครับผมใช่
ที่มาเคลือบอีกที เพื่อการสัมผัสนี่แหละ
อ่าฮะ
แล้วก็ดูดูดีๆฮะ ตรง ตรงมันจะมีริ้ว
นี่ ริ้วๆ ใช่
อ่า
อ่า
ก็ช่วยการสัมผัสบอลแล้วก็ยึดรูปทรงนะ ที่มีริ้วแบบเนี้ย
อือฮึ ครับ
ไม่ให้มันย้วย
ใช่
นะครับ สีส่วนใหญ่พูม่านี่สีเขาเจ็บๆทั้งนั้นนะอืม
เจ็บๆใช่ สีจี๊ดจ๊าดหน่อย สีเขียว
เท่เลย
สีส้ม
ใช่
อะไรอย่างงี้
อ่ะ มาดูข้างเท้าด้านใน
ครับผม
เราก็จะเห็นโลโก้
นี่ไง
รุ่นเลย
โอ้โห ใหญ่มาก
Future
อ่าฮะ ยาวมาตั้งแต่ข้างเท้าด้านหน้านะ
อืม
จนถึงเกือบถึงส้นเลยนะ
ใช่
นี่
ท้ายส้นก็จะมีเทคชื่อเทคโนโลยีนะ
ครับ ใช่
Fusion Fit
อ่า
Evo Evoknit Pro
ครับ
Grip Control Pro
ครับผม
นั่นคือเทคโนโลยีที่อยู่ในรองเท้าคู่นี้นั่นเองนะครั่บ
ใช
ตัวอักษรเนี่ยมันมีความเป็น
นูนๆอ่ะ
อืม มันนูน แล้วก็เรียกว่าไงเดี๋ยว เดี๋ยวจะเรียกว่ายาง ไม่รู้ว่าใช้ยางอะแต่มันสัมผัสเหมือนยางแล้วกัน
อืม ใช่สัมผัสเหมือนยางแล้วก็นูนๆขึ้นมาเป็นตัวหนังสือนะ
นะ อืม แต่ตรงที่เป็นผ้าถักสีดำเนี่ยเห็นไหม เขาจะมีเคลือบขึ้นมาเห็นไหม
ครับ ใช่ใช่
ใสๆเดี๋ยวถ่ายให้ดู
นี่ อ่า
เพื่อ
นี่
ป้องกันผ้านี่แหละ
อือฮึ
อ่า ให้มันยืดแค่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันถามว่ามันยืดกว่านั้นไหม ตอนเคลือบเข้ามาเนี่ย มันก็ไม่ได้ยืดขนาดนั้นแหละ
อ่าฮะ ครับ
เหมือนยึดทรงมากกว่า
ใช่ใช่
ให้มายืดตรงหลังเท้ามากกว่าอืม
อืม ก็อาจจะช่วยแบบ ผมว่าน่าจะกันน้ำด้วยนะ
ใช่ใช่
นะ เพราะว่าเนี่ย
ใช่ครับ
มันยาวมาถึง
ด้านในอ่ะ
ฝ่าเท้าเลยนะ
อ่า เกือบจะอ้อมแล้ว
อ่า อ่า เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกัน
ครับ
ครับ
ข้างเท้าด้านนอกสักหน่อย
อือฮึ นี่
เป็นลายขีดขีด
ใช่
อืม ดูแล้ว การออกแบบนี้เป็นไง ชอบไหม
ผมเหรอ
เออเอาเนี่ยเนี่ยขีดขีดเขาเนี่ย
อือฮึ
มันล้อกับตัวนี้เหมือนกันนะ
ใช่
ตัวผ้า
สำหรับผมใช่ไหม
อ่า
สำหรับผมเลยนะ
อืม
ผมอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อืมอืมอืม
อ่า
การลวดลายอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ลวดลายอย่างเงี้ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ
อ่า
แต่ก็เออ แต่เมื่อแต่เมื่อกี้แต่ลองใส่แล้วล่ะถือว่าดีนะสำดีนะกระชับมาก
อืม ครับ
กระชับมากแต่สำหรับคนเท้าบานอย่างผมเนี่ย
อืม
อาจจะไม่ไม่เหมาะเท่าไหร่
ผมก็ลองใส่แล้วหัวเหลือ มันยัดไม่สุดอ่ะ
ใช่ อ่า เหมือนเท้าเราไปไม่เต็มอ่ะ มันจะแน่นอยู่ถึงแค่ตรงเนี้ย
ใช่ใช่ ทั้งทั้งที่ตรงเนี้ยมันยืดช่วยเราแล้ว แต่มันช่วยแค่ด้านบนนะสิ
อ่าใช่แต่มันติดตรงเนี้ย มันไม่ไป
ใช่ อันนี้
มันไปไม่ถึงหัว
อันนี้ใครเท้าบานหน่อยก็ต้องลองไปดู ลองไปลองไปใส่ดูว่าชอบหรือเปล่า
อ่า เนี่ย เมื่อกี้ใส่ผมลองใส่ไปเนี่ยหัวจะเหลือตรงเนี่ย
อืม
หัวแมวเอ้ยหัวเสือเนี่ย
อ่า
หัวเสือ หัวเสือ
<laughs> อ่า
หัวจะเหลือตรงหัวเสือเนี่ยฮะ
ครับ
ครับผม
อ่ะ มาดูตรงหน้าเท้าดีกว่า ที่เป็นเอกลักษณ์เขาเนี่ย
อือฮึ
นี่มันพอมันเป็นผ้ายืดตรงเนี้ย
ครับผม
เขาเลยใช้เชือกร้อยเชือกแบบนี้ฮะ เห็นไหม รูมันจะห่างแล้ว
อ่าใช่เขาจะเว้นเว้นตรงผ้าผ้าหนิดไว้
เพราะว่ามัน ใช่ ให้เป็นไขว้เป็นตัว X
ครับ
เพราะว่าตรงเนี้ยมันกระชับแล้ว
ใช่แล้ว
ก็ตรงเนี้ยเขาเลยไม่ได้เจาะรูมาเพื่อให้กระชับกว่านี้
อ่าใช่
แต่มันก็ยังพอดึงได้
ครับผม
คาดได้เข้าไปอีก
อือฮึ
แจ่มนะ
ครับ
อ่ะ มาดูเกาะส้นหน่อย
อ่าฮะนี่ เป็นรูปเสืออยู่หลัง
อ่า
รองเท้าตรงกรอบส้น
แข็งถึงตรงนี้นะ นี่ ผมย่นให้ดู
นี่
นี่
อ่า อ่าใช่ ครับผม เออแต่ผมชอบ
อืม
อย่างหนึ่งคู่นี้เนี่ย ผมชอบเลย
ครับ
ส้นเท้า
อืม
จนถึงเนี่ย
อีโวนิตเขาเนี่ย
ตัวเออ กระชับมาก
อ่า
ผมใส่แล้วรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เออ อยากให้ทุกรุ่นเป็นแบบเนี้ย
อืมอืมอืม
เออ มันแบบ มันกระชับ มันแน่น แต่มันไม่อึดอัด
อ่า ใช่ มันใส่สบาย
อ่า ครับผม
เนี่ย พอเป็นเทคโนโลยี อีโวนิต มันยาวมาถึงตรงนี้ แล้วก็ถึงตรงขอบนี่แหละฮะ
อือฮึ ครับผม
เนี่ย เห็นไหม ก็จะดู นี่ ผมยืดให้ดูแล้วกัน
ครับ
แจ่ม สีตัวนี้แจ่มเหมือนกัน อ่ะ ดูชุดพื้นหน่อย
สีสวยสีสวย
ชุดพื้นนี่ต้องบอกเลยว่าเปลี่ยนจาก
อ่านี่ อือฮึ
ฟิวเจอร์รุ่นเก่าเลยปุ่มมันมันจะเป็นครึ่งวงกลม
ครับผม เหมือน อารมณ์เหมือนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวอ่ะ
ใช่
มันจะเป็นอย่างเงี้ย
เหมือน เหมือนส้มอ่ะ
เอ
<laughs> เหมือนส้มไหมกลีบส้มอ่ะเออ
อ อ่าใช่ใช่ใช่กีบส้มใช่
ที่เป็นทรงอย่างเงี้ย เพราะว่า
ไม่แล้วเขาก็ทำลายมาเหมือนเนี่ย
เออ เออ ใช่
<laughs> ลายเหมือนกีบส้ม
ที่เขาออกแบบแบบนี้ เพราะว่าการเคลื่อนไหวเนี่ย มัน มันจะได้เคลื่อนไหวแบบกระฉับกระเฉง
อือฮึ
หมุนตัวได้รอบทิศทาง ก็จะมีโลโก้เห็นไหม เป็นรูปตัวอักษรนะ
อืม นี่ก็เทคโนโลยีเขานี่ Dynamic Motion System
ซิกแซกอ่ะ ใช่ แล้วก็ตัวพื้นเนี่ยเกือบจะอ้อมมานะ
ใช่ มีตรงกลางเท้านิดนึง
มีแกนหน่อย
อ่า แกนนิดนึง
สวย
ครับ
ดู soft สักนิดนึง แล้วก็จะมีลายเสือพูม่าแล้วก็นี่เขียนว่า
ด้วย
Nano Grip Technology
อ่าฮะ ครับผม
นะครับ โอเค เนี่ย เหมือน feel โพลันปกติใช่ไหม
อืม ใช่ อ่าฮะ
อ่ะคุณพูดถึงคู่นี้หน่อย คุณเห็นครั้งแรกเมื่อไหร่ใครใส่ดีกว่าเนย์มาร์ป่ะ
คู่นี้เหรอ ใช่เนมาใส่
อ่าแต่ซีรีส์ของเนย์มาร์เนี่ยเป็นสีพิเศษนะ
อือฮึ
เป็นสีขาวเดี๋ยวลงรูปให้ดูนะมีสองร้อย สามร้อยคู่มั้งผมจำไม่ได้นะ
จริงๆครั้งแรกที่ผมเห็นอะผม ผมว่าไม่
เฉยๆอ่ะ
เฉยเฉย เฉยๆแล้วก็ เออแต่พอพอลองใส่อะถึงรู้สึกว่าเอ้ยชอบตรงนี้แหละ
อืม อืม
ชอบหลังเท้า แต่ อาจจะเป็นเพราะว่าผมเองแหละ
อืม
เท้าผมใส่ไม่ได้ ใส่เต็มไม่ได้
ใช่
คู่นี้จริงๆก็เป็นสองเจ็ดศูนย์นะเป็นเบอร์
ครับ
เป็นเบอร์เราสองคนที่ใส่แหละสองเจ็ดศูนย์
อืม
สองเจ็ดห้า แล้วแต่รุ่น แต่เนี้ยสองเจ็ดศูนย์ใส่ใส่ไม่ได้
อืมหัวไม่สุดอ่ะ
ใช่หัวไม่สุด แล้วก็ถ้าเป็นสองเจ็ดห้าหัวมันน่าจะเหลือกว่านี้
ใช่
คือถึงใส่ตรงด้านข้างได้เนี่ย แต่หัวมันก็น่าจะเหลือ
เพราะว่าถ้าลดมาเป็นสองหกห้า
อือฮึ
มันจะบีบหนักเลยแต่หัวถึง
ใช่บีบหนักเลย ใช่
ถูกไหม
อ่าฮะ
แล้วแต่ชอบ
อืม
แต่ผมผมว่านะคนที่ชอบสีสันนะพูม่าเนี่ยขาด
ต้องลอง
อันนี้ผมให้เลย
ใช่ อือฮึ
เขาทำสีเสือมาได้แจ่มแมวมาก และอย่างหนึ่งคือสำหรับคนที่เท้าเรียวเนี่ยผมว่าเหมาะ
อืม ใช่
แล้วคู่นี้จริงๆใส่สบาย
อืม
อืม
อันเนี้ย ผมคิดว่าใช่ เพราะว่า พอลองใส่แล้วมันใส่สบายนะ
ครับ
นี่ตรงเนี้ย แต่ติดตรงนี้นิดนึง
อืม
คือผมอะใส่ไปถึง ถึงแบบว่าเมื่อกี้ใส่ไปแล้วแบบ หัวมันเหลือตรงเนี้ย
อืม
ก็อยากอยากลองเตะเหมือนกันนะ
อืม
คู่เนี้ยว่าเป็นไง
ว่าหัวเหลือมันจะไหวหรือเปล่า
ใช่
แต่สำหรับผมเวลาเตะแล้วหัวเหลือผมเปิดบอลไม่ได้เลย
อ่า
อืมมันจะมันจะตลกมันจะงงๆอ่ะ ลองไปหาจับจองดูนะครับราคาก็ประมาณนึงเราจำราคาไม่ได้นะเต็มๆลองไปดูตามร้านชั้นนำต่างๆแล้วกันนะฮะ
น้ำหนักเบา ครับผม ครับ อือฮึครับผม
สีก็ออกใหม่มาเรื่อยๆแหละ
ใช่
ใครอยากได้สีเนมาก็ไปดูแล้วกันนะฮะสวยผมว่าสีขาวนั้นก็สวยดี
ครับผม ใช่ฮะ อือฮึ
นะครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ
ครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของรองเท้าด้วยนะครับที่ให้เรามารีวิวนะฮะวันนี้
ครับผม อือฮึ
ก็ก่อนจากกันก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เราด้วยเนาะ
ครับ
เราจะได้หารองเท้าหรือคอนเทนต์อะไรใหม่ๆมาให้ชมกันแล้วกัน
ได้ครับ
แล้วก็ ฝากอีกนิดสักนิด
อือฮึ
เรามีรายการพวกเล่นกงเล่นเกมก็เข้าไปดูได้นะเพลินๆนะฮะ
อ่าเพลิน
ไม่รู้ถ้าไม่เพลินก็ปิดไปแล้วกัน
ๆ มีมีเกมใหม่ๆมาเรื่อยๆ
ครับครับฝากดูรายการอื่นด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับข้าวของเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
รักษาสุขภาพอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ